อันนี้ก็จะเป็นหนังกบเด้อพี่น้อง นี่หนังกบ ตากให้สะอาด ล้างน้ำเกลือให้สะอาด แล้วก็เอาไปคาวรสดีชูรส ตากแดดให้มันแห้ง แล้วก็เอามาทอด เป็นกับแกล้มได้จ้าพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นขี้ปลา เป็นเศษค่ะ เป็นไข่กบ เป็นอะไรกบ เอาไว้ไปเป็นหัวอาหารปลาจ้า พี่น้องเอ้ย บักพริกคั่วมื้อเช้าจ้าพี่น้อง บักพริกคั่วใส่ต้มยำจ้า คั่วเสร็จแล้วก็จะเอามาปั่นนะทีเนี้ย มาปั่นพริกกันค่ะพี่น้อง ปั่นแบบหยาบๆ ค่ะ ปั่นใส่ต้มยำจ้ะ มาเบิ่งนำกันจ้ะพี่น้อง ทอดเสร็จก็มาปั่นจ้ะ ปั่นแบบหยาบๆ ค่ะ ใส่ต้มยำค่ะพี่น้อง เพื่อสิได้เงินไม่ใช่ง่ายๆ นะคะ ก็ให้ดูได้ส่ำนี้แหละค่ะพี่น้อง อันนี้แบบละเอียดค่ะ ตัวนี้แบบหยาบๆ จักหน่อยอะค่ะ